ตอนนี้ก็อรุณรุ่งแล้วนะคะ สวัสดีคุณแม่ตาด้วย <laughs> แล้วก็ผู้ที่รอรับชมอยู่ทางบ้านนะคะ เดี๋ยวเรานะคะตั้งจิต ใส่บาตรพระอาจารย์และคณะสงฆ์พร้อมกันในวันดีๆ เริ่มต้นปีเลยค่ะ อนุโมทนากับทุกท่านค่ะ
วันปีใหม่ก็เป็นวันแสดงถึงความเสื่อมความร่วงโรย อันนี้สำหรับคนอายุมากพูด ถ้าคนอายุน้อยก็อืมกำลัง เจริญเติบโตขึ้น เป็นวันที่เตือนให้เราอยู่บนความไม่ประมาท พระศาสดาสอนให้ภิกขุเตือนตนเองอยู่เสมอว่าวันคืนล่วงไปล่วงไปบัดนี้เราทำอะไรอยู่ เป็นผู้ไม่ประมาท ความไม่ประมาทนี้เป็นยอดของกุศลธรรมทั้งหลาย ไม้ที่หอมแต่ดอกก็คือดอกมะลิ พระองค์จัดว่าเป็นไม้หอมที่ดอกที่เลิศที่สุดก็เหมือนความไม่ประมาท และความไม่ประมาทเป็นยังไง ที่เรานั่งรู้ลมหายใจเข้าออกนี่แหละ เป็นความไม่ประมาทละ เป็นการสังวรสำรวมอินทรีย์ พระศาสดาบอกว่าผู้ไม่สำรวมอินทรีย์คือผู้ประมาท ผู้สำรวมอินทรีย์คือผู้ไม่ประมาท สำรวมกาย สำรวมวาจา สำรวมใจ เราเริ่มปีใหม่ของเราด้วยการอยู่กับเสาเขื่อนเสาหลัก เวลาเราใส่บาตรเราก็เจริญอานาปานสติมีจิตอยู่กับกาย ภิกขุที่เดินบิณฑบาตก็มีจิตสำรวมอยู่กับกาย เปรียบเหมือนอะไร พระองค์บอกเปรียบเหมือนมหาสมุทรอันบุคคลต้องด้วยใจ แม่น้ำน้อยใหญ่ทั้งหลาย ล้วนที่จะไหลรวมลงสู่มหาสมุทรทั้งหมด ความเป็นกุศลทั้งหลายจะไหลรวมลงสู่ใจของบุคคลนั้น ผู้ที่เจริญอานาปานสติเจริญกายคตาสติและทำเพียงแค่นี้ได้ถึงความเป็นอรหัตผลได้เลย ขณะที่อยู่กับลมหายใจให้เป็นม้าอาชาไนยด้วยหรือให้เป็นพ่อครัวที่ฉลาดคือรู้จักสังเกตว่าอะไรมีขึ้นอะไรหายไปเคยอยู่กับลมแล้วลมมันหายไปแล้วมีความคิดขึ้นดึงกลับมาที่ลมหายใจความคิดดับไปลมเกิดอีกแล้วลมหายใจเป็นกายหนึ่งในกายทั้งหลายสิ่งนี้คือการเกิดการดับ สิ่งนี้คืออริยสัจสี่สัจจะความจริงของโลกว่าทุกอย่างมีเกิดมีดับเป็นอนัตตาดังนั้นวันนี้เราก็ได้มารู้อริยสัจสี่ด้วยวิธีง่ายๆคือการเจริญอานาปานสติซึ่งพระศาสดาของเราเนี่ยก็เป็นผู้นำกระทำด้วยพระองค์เองและยัง นำพระนามของพระองค์มอบไว้ให้กับอานาปานสติก็คือตถาคตวิหารเครื่องอยู่ของตถาคตและเรียกว่าเป็นอริยวิหารเครื่องอยู่ของผู้ที่ จะเป็นอริยบุคคลแล้วก็เป็นอริยบุคคลเป็นอริยบุคคลแล้วเป็นถึงอรหันต์แล้วก็ยังเจริญอานาปานสติเพื่ออะไรพระองค์บอกเพื่อความอยู่เป็นสุขในปัจจุบัน ผืนนาสามเลวปานกลางดี นะใช้อตมยตาละได้หมดฐานะที่เขาจะได้ก็คือเขาจะเป็นอันตราปรินิพพายีเพราะอาสวะที่เหลืออยู่เนี่ยเป็นช่วงของลำแสงสุริเยแสงแห่งดวงอาทิตย์ที่มากระทบกับชาแล้วเกิดรัศมีนี่คือส่วนที่เขายังละไม่ได้คือจิตมโนวิญญาณเรื่องของความไม่เที่ยงความดับความเป็นอนัตตาอตมยตาเนี่ยเกี่ยวข้องกับเรื่องพวกนี้เลยในพระสูตรสลายตนวิภังค์เนี่ยที่พระองค์ใช้คำว่าอตัมมยตังสี่ลักษณะการเห็นความไม่เที่ยงความแปรปรวนความจางคลายความดับคำที่ใช้เรียกรวมคืออตัมมยตาก็จะปล่อยวางผืนนาปราณีตได้ผืนนาปราณีตมีคำอะไรที่ยังทำหน้าที่อยู่พระศาสดาบอกมีสี่คือมีเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณยังทำหน้าที่กันอยู่ถ้ายังมีความแปรปรวนความไม่เที่ยงมีอาการเหล่านี้อยู่สิ่งนั้นเป็นสังคตะเป็นสังคตธรรมหรือสังคตธาตุเป็นธาตุที่ยังถูกปรุงแต่งได้เราละกามได้แล้วนะละความยินดีพอใจในรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัส ที่น่าปรารถนาน่ารักใคร่น่าพอใจเราละได้แล้วคิดว่าหมดแล้วยังไม่หมดได้สมาธิได้เนกขัมมะมาได้สมาธิหลีกออกจากกามละได้ปฐมฌานทุติยฌานตติยฌานจตุตฌานรูปสัญญาสี่ได้อรูปสัญญาอีกสี่สิ่งเหล่านี้เป็นเครื่องผูกเราหมดเลยกามธาตุผูกเราแล้วอ่ะเราละวางได้ละเหลือรูปธาตุเราก็ติดรูปธาตุอีกปล่อยวางรูปธาตุได้มีธาตุที่ปราณีตกว่านั้นอีกอรูปธาตุอรูปธาตุหรืออรูปภพเราติดมันอีกดีไหมดีแต่มันยังเป็นของเกิดดับมันยังเป็นอนัตตามันยังไม่ใช่ตัวตนจริงพระองค์จึงเรียกสิ่งนี้ว่าวิปริณามธรรมามันเป็นธรรมที่ยังมีความแปรปรวนธรรมที่มีความแปรปรวนมีอาการอย่างไรมีอาการอนิจจังมีอาการทุกขาย่อมาเหลือสองขยายไปเป็นสี่คือ ไม่เที่ยงแปรปรวนจางคลายดับแล้วมาย่ออีกหนึ่งคำ สรุปเป็นภาพรวมทั้งหมดคืออตัมมยตา